สวัสดีครับวันนี้เรามาเฝ้าเดี่ยวกันนะครับใน2พงศ์กษัตริย์บทที่6ข้อ15ถึง17นะครับ2พงศ์กษัตริย์บทที่6ข้อ15ถึง17เมื่อคนใช้ของคนแห่งพระเจ้าตื่นขึ้นเวลาเช้าตรู่และออกไปดูเถิดกองทัพพร้อมกับม้าและรถรบก็ล้อมเมืองไว้ และคนใช้นั้นบอกท่านว่าอนิจจานายของข้าพเจ้าเราจะทำอย่างไรดีท่านตอบว่าอย่ากลัวเลยเพราะฝ่ายเรามีมากกว่าฝ่ายเขา แล้วเอลิชาก็อธิษฐานว่าข้าแต่พระเจ้าขอทรงเบิกตาของเขาเพื่อเขาจะได้เห็นและพระเจ้าทรงเบิกตาของชายหนุ่มคนนั้น และเขาก็ได้เห็นและดูเถิด ภูเขาก็เต็มไปด้วยม้าและรถรบรถเพลิงอยู่รอบเอลิชาให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเราด้วยพระเจ้าของพระองค์ตอนนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดเปิดตาเราให้เห็นสิ่งยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าจะทำผ่านชีวิตของเราเราจึงอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมน ครับวันนี้พระคัมภีร์สั้นๆนะครับบอกว่า คนของพระเจ้าตื่นขึ้นแต่เช้าใช่ไหมครับ คนใช้ของคนของพระเจ้านะครับขอบคุณพระเจ้านะครับคนของพระเจ้ามีคนใช้ด้วยนะครับ และคนใช้คนนี้เป็นคนหนุ่มนะครับเป็นคนหนุ่มพระคัมภีร์บอกว่าเบิกตาของคนหนุ่มคนนั้นนะครับ และเขาก็ได้เห็นนะครับ คนใช้ของคนของพระเจ้าตื่นขึ้นเวลาเช้าตรู่นะครับเป็นคนขยันนะครับเขาออกไปดูพบว่ามีกองทัพ พร้อมกับม้าและรถรบล้อมเมืองไว้นะครับ เนื่องจากตอนนั้นมีพวก เขาเรียกว่าพวกอะไรนะครับ เราดูด้วยกันซีเรียนะครับ ยกทัพมารบกับอิสราเอลนะครับ และวันนั้นเช้าวันนั้นนะครับก็กองทัพและม้าก็ล้อมเมืองไว้นะครับ คนใช้นั้นจึงบอก นายของเขาคือเอลิชานะครับว่าอนิจจานายของข้าพเจ้าเราจะทำยังไงดี เอลิชายังไม่ทันไปดูนะครับเขาตอบว่า ขอ เขาอธิษฐานนะครับว่าขอพระเจ้าเบิกตาของคนใช้ของเขาเพื่อเขาจะได้เห็น และพระเจ้าก็เบิกตาของคนใช้นะครับก็คือชายหนุ่มคนนั้นและเขาได้เห็นที่ภูเขาเต็มไปด้วยม้าและรถรบเพลิงอยู่รอบเอลิชานะครับ พระคัมภีร์ตรงนี้บอกเราว่า มีใคร จะทำได้เหมือนอย่างเอลิชา ผมชอบเอลิชานะครับเขาเป็นคนที่ อธิษฐานอะไรก็ได้อย่างนั้นเลยนะครับเขา ตอนต้นบทนี้นะครับบทที่6เราจะเห็นว่า หัวขวานเหล็กจมน้ำนะครับ มีคนใช้หัวขวานนะครับตัดไม้ใช่ไหมครับแล้วหัวขวานก็จมลงไปในน้ำนะครับ เอลิชาก็บอกว่าขวานตกที่ไหนเขาก็ตัดกิ่งไม้ทิ้งลงไปหัวขวานก็ลอยขึ้นมาได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องหัวขวานลอยน้ำนะครับ แล้วก็เรื่องของสิ่งที่ เอลิชาสามารถที่จะ อธิษฐานนะครับสิ่งใดสิ่งนั้นก็เกิดขึ้นใช่ไหมครับ ถ้าเราเห็นว่า เขาบอกให้พระเจ้าเปิดตาคนใช้เขาคนใช้เขาสามารถเห็น ว่ามีรถรบเพลิงนะครับมีม้าอยู่เต็มไปหมดนะครับ หรือแม้กระทั่งจะเป็นเรื่องของ กรุงสมาเรียนะครับที่เกิดเหตุขึ้นนะครับแล้วก็ ในที่สุด เอลิชาบอกว่าพรุ่งนี้ท่านจะเห็นแต่จะไม่ได้กินนะครับหรือว่าจะไม่ได้ใช้มันนะครับ หรือสิ่งต่างๆที่เอลิชาอธิษฐานนะครับสิ่งนั้นเกิดขึ้น ตามที่เขาอธิษฐานนะครับ จะมีใครสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้นะครับถ้าพระเจ้าไม่ได้อยู่ข้างเขาใช่ไหมครับ ผมเชื่อว่าพระเจ้าพูดกับเราวันนี้นะครับ เพื่อที่เราเองจะอธิษฐานขอพระเจ้าเบิกตาเรานะครับ เพื่อเราจะ ให้คนอื่นเห็นนะครับ เวลานี้เราเห็นอย่างนึงครับว่าเอลิชาไม่ได้อธิษฐานขอพระเจ้าให้เขาเห็นนะครับเขาเห็นอยู่แล้วนะครับ เขาขอพระเจ้าให้คนอื่นเห็นนะครับ หลายครั้งเรื่องนี้เรามาใช้กับกรณีที่ว่าพระเจ้า ยิ่งใหญ่สามารถทำให้เราเห็นได้ ในพระคัมภีร์ตรงนี้ไม่ได้บอกว่าตัวเอลิชามองไม่เห็นนะครับเอลิชาเองมีความเชื่อแล้วก็มองเห็นตลอดเวลาอยู่นะครับ เขาเชื่อมากไปขนาดที่ว่า ไม่ว่าเขาพูดสิ่งใดเขาอธิษฐานสิ่งใดสิ่งนั้นก็เกิดขึ้นนะครับ แต่คนรอบข้างสิครับไม่สามารถจะเชื่อแบบนั้นได้และเอลิชาบอกอธิษฐานว่าขอพระเจ้าทรงเบิกตาของเขาเพื่อเขาจะได้เห็นนะครับ ผมว่าวันนี้ถ้าเราประยุกต์ใช้ในชีวิตของเรานะครับอาจจะเป็นเรื่องของ สายตาฝ่ายวิญญาณที่เราจะเห็นสิ่งที่พระเจ้าเตรียมให้กับเรานะครับ บางทีถ้าคุณกับผมไม่เห็นด้วยกันนี่ไม่รู้จะอธิษฐานยังไงเลยนะครับว่าพระเจ้าขอเบิกตาอีกคนให้เห็นแต่ว่าตัวเรายังไม่เห็นนะครับ ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับเราจะเป็นคนที่เห็นก่อนนะครับเป็นคนที่เป็นอย่างเอลิชานะครับ เห็นสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้นะครับแล้วก็เห็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับ ในบริบทนี้เราเชื่อว่าพระเจ้าเองนะครับ ไม่ได้ต้องการให้เรา บอกคนอื่นโดยที่เรายังไม่เห็นนะครับ เราไม่สามารถจะไปบอกคนอื่นว่าขอพระเจ้าให้เขาเห็นก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะเห็นตามนะครับ หลายครั้งนะครับเราไม่สามารถที่จะไปพูดกับคนอื่นให้เขาเชื่อได้ในขณะที่เราเองยังไม่เชื่อนะครับ ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับ อย่างแรกคือต้องเริ่มที่ตัวเราก่อนครับ เมื่อเราไม่มีความเชื่อเราเองจะไปหวังว่าพระเจ้าจะช่วยให้คนอื่นเชื่อก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะเชื่อตามเขา แบบนั้นคงจะไม่ใช่พระคัมภีร์ตอนนี้นะครับ ผมเชื่อว่าพระเจ้าเอง สามารถที่จะเปิดตาคนอื่นให้เห็นได้ ตามความเชื่อของเรานะครับ ถ้าเรื่องนี้เราเองมาใช้กับชีวิตประจำวันของเราเราจะทำอย่างไรดีครับ เราต้องขอพระเจ้าให้เราเห็นก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานรับใช้หรือเรื่องของ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานะครับให้เรามาหลับตาแล้วก็ ไม่ใช่ดีครับให้เราลืมตาแล้วมองให้เห็นด้วยกันก่อนนะครับ เราลองมองว่าสิ่งที่พระเจ้าจะให้เราทำในวันนี้คืออะไรครับ ถ้าเราเห็นสิ่งนั้นแล้วเราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าเราขอพระองค์เปิดตาคนรอบข้างเราให้เขาได้เห็นสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ ให้คนเหล่านั้นมีความเชื่อสามารถเห็นแผ่นดินของพระองค์ เห็นสิ่งที่พระองค์ทรงจัดเตรียม และเห็นสิ่งต่างๆที่ยิ่งใหญ่ ที่อยู่รอบๆตัวเราเราจึงอธิษฐานสิ่งนี้ในพระนามพระเจ้าเอเมน เอเมนนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับแล้วเราพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ